สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ swu news ทางสถานีโทรทัศน์ swu channel กับผมวงศกรทองเพชรอีกครั้งนะครับ คุณผู้ชมครับก็เป็นวันนี้ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่เราเนี่ยออกมาถ่ายทำกันนอกสถานที่ครับวันนี้เราอยู่กันที่หน้ากองกิจการนิสิตอาคาร 9 สำนักงานอธิการบดีครับ เอาละครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราก็ยังจะเกาะติดข่าวน้ำท่วมกันอยู่นะครับ สำหรับมสวของเราเองนะครับก็ไม่นิ่งนอนใจครับที่จะออกไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหาอุทกภัยนะครับจึงได้มีโครงการมสวร่วมใจช่วยผู้ประสบอุทกภัย ลงพื้นที่ที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกครับมสวร่วมใจช่วยผู้ประสบอุทกภัยได้ลงพื้นที่มสวองครักษ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2554 ที่ผ่านมาโดยได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารบุคลากรและนิสิตมสวแจกจ่ายถุงยังชีพจำนวนกว่า 1,000 ถุง ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนำทีมผู้บริหารบุคลากรและนิสิตพบผู้นำหมู่บ้านซึ่งประกอบด้วยผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.มาให้การต้อนรับและนำทีมลงไปตรวจพื้นที่เยี่ยมและมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจจำนวนกว่า 50 ครอบครัวหลังจากนั้นจะเดินทางไปยังหมู่บ้านที่ไม่สามารถเดินทางออกมารับสิ่งของได้โดยจะนำรถกระบะไปมอบให้ผู้ประสบอุทกภัยตามหมู่บ้านต่างๆจำนวน 3 หมู่คือหมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 7 รวมทั้งสิ้นกว่า 1,000 คนซึ่งผู้ประสบอุทกภัยที่มารอรับถุงยังชีพเป็นชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่บริเวณโดยรอบมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำไร่นาโดยได้รับความเสียหายทั้งไร่นาและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก รวมถึงได้รับการเจ็บป่วยอันเนื่องมาจากโรคที่มากับน้ำ ผู้ประสบอุทกภัยส่วนหนึ่งเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยซึ่งทางมหาวิทยาลัยพร้อมจะเยียวยาบุคลากรผู้ที่พักอาศัยในเขตอำเภอองครักษ์อย่างเต็มที่รวมถึงการดูแลความเจ็บป่วยของชาวบ้านจากโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพอันเนื่องมาจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นผลมาจากอุทกภัยครับ เอาละครับยังไม่หมดนะครับสำหรับ ข่าวที่มสวของเราออกไปช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับยังมีต่อครับสำหรับฝั่งทางของประสานมิตรกันบ้างนะครับมสวรวมใจประชาชนร่วมใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโดยศูนย์สารสนเทศและการประชาสัมพันธ์ศูนย์พัฒนาสภาพกายภาพและการจัดการขนส่งความปลอดภัย งานสวัสดิการและงานกองคลังขอรับเงินบริจาคเครื่องอุปโภคและเครื่องบริโภคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยณบริเวณตลาดนัดนานาชาติสบูนิเพล็กถนนอโศกมนตรีโดยมียอดเงินที่ได้รับจำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น 109,800 บาท ทั้งนี้ได้ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยขึ้นภายในมศว ประสานมิตร ได้มีบุคลากร ประชาคมมศว นิสิต และประชาชนทั่วไปที่มีจิตอาสา ขอช่วยบรรจุเครื่องอุปโภคและบริโภคต่างๆ จากการนำเงินที่ได้รับบริจาคจากพี่น้องประชาชนทั่วไป ในย่านอโศกมนตรี ไปซื้อเครื่องอุปโภคและบริโภคเหล่านั้น นอกจากนี้ยังได้จัดนิสิตจิตอาสา ร่วมกับครูบาอาจารย์และประชาชนทั่วไป ร่วมช่วยบรรจุเครื่องอุปโภคและเครื่องบริโภค ทั้งที่บริเวณชั้น 1 อาคารนวัตกรรม ศาสตราจารย์ดร.สาโรจน์ บัวศรี และที่ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย สปภ.อาคารท่าอากาศยานดอนเมือง ตลอดทั้งวันวันนี้ในวันที่ 14 ตุลาคม เอาละครับนั่นก็เป็นข่าวนะครับสำหรับทางมศวนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อาศัยอยู่ในย่านอโศกมนตรีก็ตามนะครับครูอาจารย์นะครับผู้บริหารรวมถึงนิสิตครับที่มีจิตอาสานะครับได้ออกไปนะครับช่วยเหลือบรรจุถุงยังชีพนะครับให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยแล้วก็แจกจ่ายเป็นที่ต่างๆครับ ข่าวต่อไปนะครับ เป็นข่าวของทางคณะแพทยศาสตร์กันบ้างนะครับมีคุณหมอคนเก่งครับเป็นนิสิตแพทย์ครับก็ได้เข้าแข่งขันรายการเกมหมอยอดนักสืบแล้วก็คว้ารางวัลมาครับ นิสิตแพทย์ตะลันเทพอารีรัฐพรบำรุงผลและทิชามรอิน นิสิตแพทย์ตะลันเทพอารีรัฐพรบำรุงผล และ พิชามรอินกอง นิสิตคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒชนะการแข่งขันรายการ The Symptom เกมหมอยอดนักสืบสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ช่อง 9 อสมท ได้รับเงินรางวัล 100,000 บาทซึ่งนิสิตทั้งหมดทั้ง 3 คนได้ขอมอบเงินรางวัลดังกล่าวให้แก่มูลนิธิการแพทย์สยามบรมราชกุมารีโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีคณะแพทยศาสตร์มศว เมื่อวันที่ 18 ที่ผ่านมาครับ เอาละครับต่อไปก็เป็นข่าวที่ประชาชนชาวไทยก็ได้มีความเศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีซึ่งทางมศวของเรานะครับก็ได้มีการร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี สถาบันวัฒนธรรมและศิลปะมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเป็นเจ้าภาพในการพระพิธีสวดพระอภิธรรมพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีซึ่งประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังโดยมีตัวแทนผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรเข้าร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมพระศพเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2554 ที่ผ่านมาครับ ข่าวต่อไปแล้วกันนะครับก็ขอเป็นข่าวการศึกษากันบ้างนะครับสำหรับน้องๆมัธยมในการสอบโอเน็ตครับสพฐ.ยึดแนวเดิมรับนักเรียนปี 55 สพฐ.ยึดแนวเดิมรับนักเรียนปี 55 ลดที่นั่งม.1 เพิ่มม.ปลาย ห้องเรียนพิเศษใช้โอเน็ต โรงเรียนแข่งขันสูง ดร.ชินภัทร ภูมิรัตน์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือกพฐ.เปิดเผยถึงความคืบหน้าการจัดทำการประกาศรับนักเรียนในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2555 ว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ ซึ่งแนวนโยบายการรับนักเรียนยังไม่มีความชัดเจน ที่จะเปลี่ยนแปลงไปจากแนวทางการรับนักเรียนของปีการศึกษา 2554 มากนัก โดยการรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จะจำกัดจำนวนนักเรียนต่อห้อง ไม่ให้เพิ่มขึ้น เพราะในปีที่ผ่านมา สพฐ.ได้เริ่มนโยบายการรับนักเรียนระดับมัธยมต้นให้น้อยลง และหากมีห้องเรียนที่มีศักยภาพ ก็จะขยายในระดับมัธยมปลายให้มากขึ้น และจำกัดการขยายห้องเรียนเช่นเดิม นอกจากนี้นักเรียนที่จะเลื่อนชั้นเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเดิมจะไม่เลื่อนอัตโนมัติ แต่จะให้ดูผลการเรียนเฉลี่ยสะสมระดับมัธยมต้นด้วย ส่วนการรับบริจาคจากผู้ปกครองนั้น ต้องยึดแนวนโยบายของวรรัตน์ เอื้ออภิญญกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะต้องไม่มีการบริจาคเพื่อแลกที่นั่งของการเข้าเรียนครับ เอาละครับสำหรับน้องๆนะครับที่จะกำลังจะเข้าเรียนศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 หรือว่าม.4 นะครับในปีหน้าเนี่ยก็ต้องอ่านหนังสือให้เยอะครับเพราะว่าในปีต่อไปเนี่ยเราจะ เรียกว่าจะไม่เน้นนะครับการที่จะมีการบริจาคเพื่อเข้าเรียนก็จะมีการเน้นให้นักเรียนเนี่ยทำคะแนนในภาคเรียนนะครับให้ได้เป็นคะแนนที่มากเพื่อที่จะนำไปพิจารณาในการเข้าเรียนในชั้นม.4 นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเบรกนี้เราขอพักกันสักครู่แล้วกันเดี๋ยวเบรกหน้าเรากลับมาติดตามกันข่าวครับ
เมาอยากกินเหล้าต่อ ขออนุญาตโทรหาแอดแป๊บไอแอดร้านที่เราไปกินวันศุกร์อยู่ไหนวะ
โอ้ยเมานี่จะไปต่ออีกครับพี่
บอกทางมาเร็วเร็ว
เจอตู้โทรศัพท์พี่ก็เลี้ยวซ้าย
ซ้ายแล้วไปไหน
ตรงไปอีกเรื่อยๆแล้วไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยว
ตรงเลยเหรอ มันซ้ายหรือมันขวาวะ
ซ้ายอีกที
บอกไวๆ
ใจเย็นดิพี่
โอ้ยมึง
มันจะมีป้ายเยอะๆซ้ายไปเลย
เห็นแล้ว เอาซ้าย ไอแอด
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
ครับกลับมาติดตาม swu news ในเบรกที่ 2 กันนะครับสำหรับเบรกนี้ขอประกาศข่าวเกี่ยวกับข่าวสังคมกันบ้างแล้วกันนะครับ เรามีวิธีการเลือกเมาส์ให้เหมาะสมกับผู้ที่ต้องการใช้เมาส์นะครับในการใช้คอมพิวเตอร์ประจำวันมาฝากกันครับ ลักษณะของเมาส์โดยทั่วไปแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือเมาส์มีสายและเมาส์ไร้สายสำหรับขนาดของเมาส์แบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ Full Size หรือขนาดเมาส์มาตรฐานเต็มมือ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้เมาส์ติดต่อกันเป็นเวลานาน และ Mobile Size หรือเมาส์แบบพกพา จากผลการสำรวจของ GfK ซึ่งเป็นบริษัทวิจัยการตลาดการค้าปลีกสินค้ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ IT และโทรคมนาคม เกี่ยวกับพฤติกรรมการเลือกซื้อเมาส์ของผู้บริโภคในประเทศไทย พบว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่60%นิยมใช้เมาส์แบบ full size ขนาดเต็มไม้เต็มมือ แต่เทรนด์ความนิยมของ mobile size ก็ค่อยๆ เพิ่มสูงขึ้น จากรูปลักษณ์ที่สวยงามและทันสมัย วิธีการหาเมาส์คู่ใจของสาวยุคใหม่ จะต้องคำนึงถึงสิ่งต่อไปนี้ ขนาด กระทัดรัดจับถนัดมือ เช่น เมาส์เกม อาจจะต้องมีการปรับถ่วงน้ำหนัก เพิ่มเติม เพื่อให้เหมาะสมกับความคล่องตัวในการเล่นเกมแต่ละประเภท หรือเมาส์สำหรับพกพาที่ต้องมีขนาดเล็กและน้ำหนักเบาเป็นต้น เอาละครับ เมาส์สำหรับคุณเป็นอย่างไร เหมาะสมกับความต้องการอย่างไหน ก็ลองเลือกซื้อเลือกหาให้เหมาะกับความต้องการของตัวเองนะครับ ข่าวต่อไปก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีอีกข่าวหนึ่งแล้วกันนะครับ iPhone 4S ยอดจองทะลุ 1 ล้านเครื่องใน 24 ชั่วโมง เผยยอดจอง iPhone 4S ทะลุล้านเครื่องภายในเวลา 24 ชั่วโมง สร้างสถิติ เผยยอดจอง iPhone 4S ทะลุล้านเครื่อง ภายในเวลา 24 ชั่วโมง สร้างสถิติขายดีที่สุดแซงหน้า iPhone 4 ซึ่งเคยทำรายได้ที่ 600,000 เครื่องในระยะเวลาเท่ากัน บริษัท Apple เริ่มเปิดรับพรีออเดอร์หรือสั่งจองโทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ iPhone 4S เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา หรือ 3 วันที่มีการแถลงตัวอย่างเป็นทางการ และ 2 วันหลังจากสตีฟ จ็อบส์ อดีต CEO เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับอ่อน ล่าสุด เว็บไซต์ของ Apple ประกาศว่ามียอดสั่งจองมากถึง 1 ล้านเครื่อง ภายในเวลา 24 ชั่วโมง ทำลายสถิติขายดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา จากเดิมเป็นของ iPhone 4 ซึ่งมียอดจอง 600,000 เครื่องในระยะเวลาเท่ากัน ทั้งนี้ iPhone 4S จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการเวลา 8 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม ในสหรัฐอเมริกา ทั้งตัวเครื่องสีดำและขาว ราคาสนนอยู่ที่ 199 ดอลลาร์สำหรับรุ่น 16 กิก 299 ดอลลาร์สำหรับรุ่น 32 กิก และ 399 ดอลลาร์สำหรับรุ่น 64 กิก เอาละครับสำหรับแฟนแฟน Apple ในบ้านเราก็คงต้องรอกันไปก่อน เพราะว่ายังไม่มีกำหนดในการวางขายในประเทศไทยนะครับ ข่าวต่อไปเป็นข่าวเศรษฐกิจครับที่เป็นผลมาจากน้ำท่วมแล้วกันนะครับ นิคมอุตสาหกรรมอยุธยาจมบาดาลหมดแล้ว 5 แห่งเงินทุนหลัก 200,000 ล้าน Factory Land ส่งท้าย เมื่อวันศุกร์ที่ 16 ตุลาคม นายสมหวังถุงสุวรรณ ประธานชมรมผู้บริหารงานนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน กล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ว่า ระดับน้ำในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน มีความสูงประมาณ 1.80 เมตร เสมอกับระดับน้ำหน้าถนน ซึ่งขณะนี้ท่วมครบทั้งพื้นที่แล้ว 100% และคงจะไม่สามารถทำอะไรได้ ต้องปล่อยให้น้ำแห้งไปเอง พร้อมกันนั้นยังได้ล้นออกมาท่วมชุมชนภายนอกอีกเรียบร้อยแล้วเช่นกัน ขณะเดียวกันน้ำก็ได้ไหลทะลักเข้าท่วมนิคมอุตสาหกรรม Factory Land เรียบร้อยแล้ว ระดับน้ำสูง 1.5 เมตร ทำให้นิคมอุตสาหกรรมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา น้ำเข้ารวมทั้งหมดทุกแห่ง 5 แห่ง หลังจากก่อนหน้าน้ำไหลเข้าท่วมนิคมอุตสาหกรรม สหรัตนนคร นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ และนิคมอุตสาหกรรมไฮเทค โดยทั้ง 5 นิคมอุตสาหกรรมใช้เงินทุนประมาณ 200,000 ล้านบาท และมีแรงงานมากกว่า 200,000 คน ก็ถือได้ว่าเป็นความเดือดร้อนนะครับของผู้ใช้แรงงานนะครับที่ทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ เอาละข่าวต่อไปก็เป็นสัญญาณดีจากพม่าแล้วกันครับ ว่าตอนนี้เนี่ยพม่าก็ได้ส่งสัญญาณการปล่อยตัวนักโทษแล้ว พม่าส่งสัญญาณเตรียมปล่อยนักโทษการเมืองชุดใหญ่ ให้ได้อิสรภาพก่อนนายกรัฐมนตรีเต็งเสงเยือนอินเดียในวันที่ 12 ตุลาคมนี้ เจ้าหน้าที่รัฐบาลพม่าที่ไม่ระบุชื่อเผยว่า ในอีก 2 วันนี้ รัฐบาลพม่าจะประกาศปล่อยนักโทษ รวมทั้งนักโทษการเมือง แต่ยังไม่แน่ชัดว่านักโทษการเมืองราว 2,000 คน จะได้รับอิสรภาพทั้งหมดหรือไม่ คาดว่าการประกาศจะมีขึ้นก่อน นายกเต็งเสงเดินทางออกไปเยือนอินเดียในวันที่ 12 ตุลาคมนี้ ด้านนายเคิร์กแคมเบล ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา ฝ่ายกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก กล่าวระหว่างการบรรยายในกรุงเทพว่ากำลังมีการพัฒนาที่สำคัญและยิ่งใหญ่ในพม่า หลังมีสัญญาณพบว่าพม่าเริ่มปฏิรูปการเมือง แต่ยังก็มีบางสิ่งที่ยังน่ากังวลอยู่เอาละครับ แต่ยังไงก็ยังถือว่าเป็นข่าวดีเป็นข่าวในแง่บวกสำหรับพม่านะครับ ที่จะมีการปฏิรูปการเมือง แล้วก็เป็นประชาธิปไตยในพม่าด้วยละครับเอาล่ะข่าวสุดท้ายของวันนี้แล้วกันนะครับ เป็นข่าวของสุขภาพบ้างแล้วครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับควันบุหรี่ครับ ควันบุหรี่ก็สามารถทำร้ายคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะสูบหรือเปล่านะครับสำหรับในปีนี้ครับ ควันบุหรี่นะครับได้ฆ่าชีวิตของคนในโลกเพิ่มเป็น 40 ล้านคน ควันบุหรี่ตัวการสำคัญของวัณโรคฆ่าชีวิตประชากรโลกเพิ่มขึ้นอีก 40 ล้านคน เจ้าหน้าที่อนามัยโลกกล่าวว่า ความวิตกของวัณโรคอาจจะผลาญชีวิตของผู้สูบบุหรี่ภายในเวลาไม่เกินพ.ศ. 2593 นี้ไปมากถึง 40 ล้านคน พวกเขาได้บอกแสดงความกังวลในเอกสารเผยแพร่ ระบุว่าผู้เคราะห์ร้ายส่วนใหญ่จะเป็นประชากรในบริเวณภาคตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และเอเชียอาคเนย์พร้อมทั้งเปิดเผยว่าขณะนี้มีความพยายามต่อสู้กับโรคร้ายนี้ทั่วโลกของบรรดาองค์กรการต่อต้านโรคปอด ได้ถูกการโฆษณาอย่างบ้าเลือดของอุตสาหกรรมบุหรี่รังควานอย่างหนัก ดร.จอห์น มัวร์กิลลอน ผู้เชี่ยวชาญวัณโรค และที่ปรึกษามูลนิธิโรคปอดอังกฤษ เปิดเผยว่า นับตั้งแต่องค์การอนามัยโลกประกาศว่าวัณโรคเป็นภัยฉุกเฉินต่อสุขภาพของโลกเมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้ว อัตราผู้ป่วยก็ไม่ได้ลดลงไปเลย กลับเพิ่มขึ้น เพราะการสูบบุหรี่ทำให้ยิ่งเสี่ยงภัยและเสี่ยงชีวิตด้วยวัณโรคกันมากยิ่งขึ้น เอาละครับสำหรับสิงห์อมควันฟังข่าวนี้แล้วก็นอนร้อนร้อนหนาวหนาวกันเลยทีเดียวแล้วกันนะครับเอาล่ะสำหรับผู้ที่อยากจะรักสุขภาพแล้วก็รักคนรอบข้างรักครอบครัวก็วันนี้เป็นวันที่เริ่มต้นแล้วกันครับสำหรับการเลิกบุหรี่เพื่อสุขภาพของคุณเองแล้วก็คนรอบข้างของคุณนะครับสำหรับรายการ swu news วันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ครับสามารถติดตามชมรายการ swu news ได้ทางสถานีโทรทัศน์ swu channel ได้ทุกจันทร์วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับสำหรับคุณผู้ชมครับที่มีข่าวอยากจะฝากประชาสัมพันธ์สามารถเดินเข้ามาฝากข่าวประชาสัมพันธ์ได้นะครับที่ห้องประชาสัมพันธ์ ตึก 9 ชั้น 1 อาคารสำนักงานอธิการบดีสำหรับวันนี้ผมวงศกรทองเพชรและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ